130 130
แปลงเหลือหั่นก่อน ไปอีสานเหนือพาเลาะสิพาย่างตลาดพี่น้องมื้อนี้ พามาย่างตลาดผักเด้อพี่น้องเด้อ บักแตงถุงละ 100
เอาแตงเดี๋ยวไปขอก่อนเนาะ
มีบ่ ยังมาดักปิ้ง เดี๋ยวไปเบิ่งบักหุ่งพี่น้อง มะละกอ เรา 220 220 140 อันนี้เท่าไหร่
250 ไปถามที่ไหนวะ
มาเลือกบักหุ่งพี่น้อง 250 ถุงหนึ่ง สองแถว
ราคาวันนี้มันขึ้นนะ
ขึ้นเหรอ มื้อนี้บักหุ่งขึ้นพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอาผักกาดใส่ถุงอยู่พี่น้อง
250 แล้วอย่างแก่นปุ้มมัน 140
แก่นปุ้มนี่บ่
เอาไปสองลูกว่ะ
เอาสองลูก
สองถุง
9062
ครับ สองลูก
ตั้งนานเอาสองลูก
สองลูกมาถึงตลาดเมืองใหม่นี่ไม่ใช่เรื่องละ โอเค ไป เดี๋ยวไปต่อ มื้อนี้ของแพงขนาดพี่น้อง ไป ย่างต่อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งพริกพี่น้อง ซื้อบักพริกกัน โอเค เอา ได้บักแตงแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปเอากะหล่ำก่อน
เอาถุงไหน ถุงนี้ก่อน โอเค อึ๊บ ไป อันไหนเป็นแล้วพริกนะ ก่อน รถ รถ รถ
รถ
ได้บักแตงแล้วพี่น้อง
แต่งงามเลย มันขาว
นี่ได้แล้วพี่น้องบักพริก7 โลเอ้ยโล70ถ้าจะลำได้ ตำน้ำจิ้มสิ
พอแล้วมันซื้อไปนะมันเป็นพริกอย่างที่มันแบบเผ็ดอ่ะ
โอ้โห มันแล้วแต่สายพันธุ์มันก็เนาะ
เอออันนั้นแบบเผ็ดเฮ้ย
อันนี้สายพันธุ์อย่างเกาะ
ไม่ ยายหมด
คือเจ้า
อ๋อ ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว พอแล้วมันแบบเผ็ดแกนเส้นใหญ่มันแบบเผ็ด
นี่ พริก โลละ70 บาทพี่น้อง ได้พริกแล้วตัวที ไปเอากะหล่ำต่อพี่น้อง โอ้ ว้า เกือบถึกตีนว่ะ
ลำเจ้าให้
งามตัว ได้กะหล่ำพี่น้องหลายหลาย ไปย่างพี่น้องย่างผลบกแตงโมโอ้ของหลายแห่ง5 โล5หาหน่วยร้อย หาหน่วยร้อย ของหลายแห่งพี่น้อง เอ้า หมดแล้วกะ หมดละ
ถุงเดียว
หันวางนี่เอาหมดเลยละ
ถุงเดียวถุงเดียว
กะหล่ำงามแห้งพี่น้องเป็นลำรถเลย พี่น้องฮอดรถแล้วฮอดรถแล้ว โอ้หนักเติบ อ๋อใส่จังไดล่ะบัดนี้ จัดของกันเด้อพี่น้องเด้ออึบ อึ๊บ เต็มของเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายได้ โอเคเสร็จแล้วพี่น้อง เรียบร้อยเหลืออะไร
ร้านหยก
ร้านหยก เอาพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ นี่ก็สิเป็นอยู่ใน โตเมืองเชียงใหม่เด้อพี่น้อง ตลาดเมืองใหม่เนาะตลาดผักพี่น้องของหลายหลาย รถนี่เป็นรถ ผักเบิดเลยที่จอดอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สิก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวไป ซื้อของต่อกัน จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานเหนือพาเลาะในเด้อ โอเค